เด็กๆตอบพี่บ๊อกเสียงดังฟังชัดพร้อมกันเลยว่าเป็นอะไรนะครับ1 2 3
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วัตถุปริศนาที่พี่บ๊อกเอามาให้น้องๆได้คาดเดากันในวันนี้ก็คือไส้ดินสอนั่นเองครับ
คืออะไรถูกเอาถูกเอา ถูกต้อง น้องๆทางบ้านครับไส้ดินสอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนครับ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เขาบอกว่าในปีคริสตศักราช 1564 นี่ที่ประเทศอังกฤษ ในหมู่บ้านห่างไกลอันหนึ่งมันมีพายุเข้าแล้วมันก็โค่นต้นไม้ต้นหนึ่งกลางหมู่บ้าน แล้วที่รากเขาเจอหินดำๆอันหนึ่ง เขามาค้นพบทีหลังว่าหินดำๆอันนี้เขาเรียกว่าหินแกไฟ หินแกไฟอันนี้แหละที่เขาพัฒนาต่อเอาไปทำ เป็นคาร์บอนแกไฟนี่คือคาร์บอนชนิดหนึ่งเด็กๆคาร์บอนแล้วคราวนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเนี่ยเขาก็เอาไปพัฒนาต่อเอามาอัดรวมๆกันกลายเป็นแท่งๆแล้วเขาก็ค้นพบว่ามันเขียนได้มันเขียนแล้วมันติดอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันหักง่ายเอาพี่เดียวโชว์ที่มันหักง่ายไหม
นี่
แต่ว่าต่อมาเนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเดินทางหลายประเทศนะเจ้าดินสอเนี่ย เขาไปผสมกาวครับสมกาวแล้วเอาไปเผาอัดเป็นแท่ง ก็กลายเป็นต้นกำเนิดของดินสอสรุปว่าไส้ดินสอทำมาจากคาอะไร คาร์บอนนั่นเองนะครับนี่คาร์บอนนี่นะครับจริงๆแล้ว ที่รู้จักกันนะครับรอบๆตัวเราเนี่ยมันอยู่ในรูปของถ่านครับ อยากดูไหม
ยา
อ้าวอยากดูงั้นขอถ่าน
ขอทานสีดำๆครับ
สีดำๆมาหน่อยเร็วเร็วเร็ว และที่อยู่ข้างหน้าน้องๆตรงนี้นะครับคือถ่านในรูปแบบหน้าตาต่างๆครับนี่เลย
อ้าวมีถ่านอะไรกันบ้างไปดูกันดีกว่า
เอาเริ่มจากที่ว่าอันนี้เด็กๆน่าจะเคยเห็นนะครับคุ้นๆอันนี้เป็นถ่านที่ทำมาจากกิ่งไม้นี่เด็กๆว่ามันมาจากไม้อะไรเอาว่าไงไม้อะไร
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ถูกอันนี้เนื้อมันจะแน่นๆหน่อยอย่างนี้นะครับยูคาลิปตัสครับ
อันนี้
ส่วนไอ้กิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับไม้กงกลาง
ไม้กงกลาง
มันก็มีไม้หลายชนิดเลยนะในประเทศไทยที่เขานิยมเอามาทำถ่านกันเพื่อให้สะดวกในการขนส่ง
เขาก็ทำเป็น
เขาก็ย่อยหน่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างแบบนี้ เอา
และ
บางคนเนี่ยเขาอยากให้แบบก้อนใหญ่ๆหน่อยติดไฟนานๆนะครับ ก็ ใช้เป็นแบบนี้เลยนี่เอา ไม่ใช่เฉพาะพวกกิ่งของเขานะครับ
ครับ
แม้แต่ลำต้นหรือว่ารากนี่ก็ใช้ได้อย่างนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ติดไฟข้ามปี
ไอ้อะ
หรือว่าเดี๋ยวนี้เขามีถ่านอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าถ่านอัด
นั่นไง
นี่เขาผ่านกระบวนการคือใช้เครื่องอัดเข้าไปให้ถ่านมันเนื้อมันแน่นครับอันนี้ติดไฟดีให้ความร้อนสูงอ๋อลืมอันนี้โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเลย เอาถือให้เพื่อนดูหน่อยถือให้เพื่อนดูหน่อย
เป็นเหมือนหินนะ
เหมือน หินเล็กๆ
คล้ายๆหินเล็ก
เหมือนไส้ดินสอ
คล้ายๆผง
ๆเป็นผงๆใช่ไหมตัวเมง
ใช่
เขาเรียกผงถ่านครับ
ดำเลยจับแล้วดำ
จับแล้วใช่ไหมอ่ะ
โอเคน่าจะครบแล้วนะครบอย่างเดียว
ใช่ พี่ตาร้านนั้นอะไรอ่ะถ่านไฟฉาย
อ้าวพวกถ่านที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่ยังไม่ค่อยสงสัยนะแต่ว่า ถ่านอันนี้ก็น่าสงสัยอยู่เขาเรียกถ่านไฟฉายเพราะว่ามันมีถ่านอยู่ในนี้จริงๆโอ้มีดำๆเลยเป็นแท่งๆอยู่ในนี้เลยนี่พี่มีรูปภาพที่เขาแบบส่องให้เห็นข้างในตัวถ่านด้วย
จริงเหรอครับ ไหน
เอาพี่เดียวมาให้หน่อยนี่ชำแหละให้ดูครับด้านในเห็นแท่งดำๆตรงนี้ไหมฮะ อันนี้เขาเรียกแท่งคาร์บอนนะครับแท่งคาร์บอนก็คือแท่งถ่านนั่นเองแล้วรอบๆแท่งคาร์บอนเนี่ยเขาเรียกผง แมงกานีสออกไซด์ห่ออยู่อีกทีหนึ่งแล้วก็มีขั้วบวกมีขั้วลบประมาณนี้แล้วไฟฟ้ามันจะวิ่งจากขั้วบวกไปขั้วลบขั้วบวกไปขั้วลบแต่ว่ามันจะผ่านเจ้าแท่งนี้แท่งดำๆคือแท่งคาร์บอน
เป็นตัวนำไฟฟ้า
ถูกต้องครับแต่ถ่านข้างในของถ่านไฟฉายนะครับแตกต่างจากพวกถ่านที่เราเอามาหุงต้มถ่านไม้พวกนี้นะครับเป็นถ่านที่ได้มาจาก หินครับนี่เป็นคาร์บอนครับนี่ เฮลลี่เป็นไงแข็งไม่แข็ง
แข็ง
แข็งนะหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักเท่าไหร่ถือได้ถือไหวเอาอันนี้แหละก็น่าจะเป็นถ่านที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับในชีวิตประจำวันน่าจะเคยเจอแบบนี้ทั้งหมดและก็ถึงเรื่องของประโยชน์ใช้สอยของถ่านอย่างแรกเลย
ประโยชน์ของถ่านอย่างแรกก็คือ
เอาไปทำถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายให้อะไรกับเรา
ให้ไฟฟ้า
ให้ไฟฟ้า
ให้แสงสว่าง
ถูกต้องให้แสงสว่างด้วยใช่ไหมเอ้ามาดูประโยชน์อย่างที่สองของถ่านครับเมื่อกี้เป็นถ่านไฟฉายให้พลังงานไปแล้วอีกอันก็คือจุดไฟให้ความร้อนครับนี่เลยนี่เด็กๆชูเตาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหนี่ เอาวาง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 
โอ้ยดัก
แล้วนอกจากให้ความร้อนที่เตาแล้วมีอีก
เตารีดโบราณ
สมัยก่อน นี่เขาใส่ถ่านกันสมัยก่อนนี่เห็นไหมฮะ เอาไปใส่เตารีดแบบนี้พอเหล็กร้อนๆนะครับด้านล่างร้อนๆแบบนี้นะครับรีดเสื้อครับ
เราใช้ถ่านเพราะว่ามันติดไฟได้นานแล้วมันก็ให้ความร้อนสูงเพราะว่าเวลารีดผ้าเราต้องใช้ความร้อนเพื่อให้ผ้าเรียบ
เรียบโอเคนี่ใครเคยเห็นประโยชน์อย่างหนึ่งบ้างใครเคยเห็นเขาเอาถ่านเนี่ยใส่ในถุงแล้วไปวางหน้าจอคอมพิวเตอร์บ้าง
เคย
พี่เดียวเขาทำทำไม
เหมือนเขาจะดูดสารพิษอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
จริงๆแล้วนะครับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เล่นเกมเนี่ยนะเด็กๆมันจะมีรังสีแผ่ออกมาที่มันโดนร่างกายเราบ่อยๆแล้วมันจะทำให้เราป่วยทำให้เราสุขภาพไม่ดี
จะมี
นี่ถ่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปค้นพบนะครับว่าถ่านพวกนี้มันช่วยหักเหช่วยสะท้อนเจ้ารังสีพวกนี้ไม่ให้โดนร่างกายเราเยอะเกินไป เราก็จะไม่ป่วยมากนี่
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาเลยเอาถ่านเนี่ยไปวางไว้หน้าเครื่องคอม
จอคอมพิวเตอร์นี่ อันนี้ เรียกเครื่องกรองอะไร
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำก็ใช้ถ่านเหมือนกันเวลามีน้ำเทมาน้ำก็ไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมมีทั้งสิ่งสกปรกทั้งสารพิษถ่านนี่นะครับก็สามารถช่วยดูดสารพิษบางชนิดออกจากน้ำได้ กรองเสร็จน้ำมันก็สะอาดขึ้น เอามาดูในตู้ปลาในตู้ปลาเห็นถ่านไหม เห็น
ใช้ถ่านในตู้ปลาเพราะว่าอะไรคะพี่แป้น
ถ่านเนี่ยนะครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนครับ
จริงเหรอคะ
ปลานี่นะครับเขาก็ต้องการออกซิเจนใช่ในน้ำพอน้ำมีออกซิเจนเนี่ยน้ำมันก็ไม่เสียมันก็ยืดอายุของน้ำไปในตู้ปลาไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยมากนักนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหม
ออกซิเจน ใช่
เอ้านี่ในนี้
หมอนต้องใส่ถ่าน
หมอนใส่ถ่านเขาบอกว่า มันจะช่วยระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
อ๋อ
ก็คือช่วยเรื่องสุขภาพนั่นเองนี่เอาไปหนุนได้อย่างนี้นี่ยังมีอีกอันหนึ่ง
ครับ ยาถ่าน
ยาถ่าน
อะไร
ยาถ่าน
ยาที่ทำมาจากผงถ่านเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าถ่านนี่มันดูดพวกสารพิษ
ใช
อะไรพวก่นี้ได้ใช่ไหม
ใช่
ก็เวลาเรามีสารพิษในร่างกายในระบบ
มันจะดูด
มันจะ
มันจะดูดพิษ
ดูดพิษในกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้นะครับนี่เอาอย่างสุดท้ายไปที่โต๊ะเรียนสูตร
ถูกต้อง ดูดแล้วกิน
เอานี่ดูอันนี้ก่อนนี่ถุงขาวๆเนี่ยครับใส่ถ่านเอาไว้นะครับ ถ่านนะครับคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างครับคือดูด ความ
ชื้
ชื้นความชื้นก็คือน้ำไอน้ำที่มันอยู่ในข้าวอย่างนี้นะครับ
น เพราะว่าข้าวเนี่ยเขาจะมีความชื้นของเขาอยู่
ใช่แล้วก็ดูดความชื้นถ้าข้าวสารมันแห้งอย่างนี้นะครับดูดความชื้นด้วยดูดกลิ่นด้วยมันก็เก็บไว้ได้นานคุณภาพก็ดี
ถูกต้อง เรียบร้อย
เอ้าเด็กๆครับหยิบถุงขึ้นมาคนละหนึ่งถุงช่วยเพื่อนๆดู
อันนี้ไว้ในห้องน้ำนี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไรในถุงนี้ใส่อะไรไว้
ของถ่าน
ผงถ่านผงถ่านอันไหนชี้
อันนี้
อันนี้
อันนี้เป็นเม็ดเม็ด
คุณสมบัติอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าสามารถดูดกลิ่นได้ครับพวกกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ถ่านช่วยได้นะครับเอาไปใส่
ไว้ในห้องน้ำ
ไว้ในห้องน้ำใส่ไว้ในถุงเท้าใส่ไว้ในตู้เย็นพวกผักพวกเนื้อที่มันมีกลิ่นนี่มันก็ช่วยดูดกลิ่นได้นี่เอาเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าถุงดับกลิ่นพวกนี้นะครับขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องๆเขาสาธิตให้เราดูกันครับกับกิจกรรมการทำถุงดับกลิ่นมาเล
อ๋อ ไปเลย
ย และกิจกรรมต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าผงถ่านเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับให้มันใช้สอยได้อย่างสะดวกนะครับด้วยอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับนี่เลย นี่ผงถ่านแบบนี้นี่เป็นผงแบบนี้นะครับมาเป็นผงแบบนี้มันฟุ้งแล้วก็มันก็ร่วงง่ายเอาไปใช้ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับวิธีทำให้มันสะดวกก็คือ
ใช้งานไม่สะดวก
เราเอามันมาปั้นเป็นก้อนซะเลยนี่ดูนี่ในมือพี่แปนนี่ผงถ่านที่ปั้นเป็นก้อนแล้วนะครับตัวช่วยทำให้ผงถ่านมันขึ้นรูปได้นะครับก็คือ
เปียก
กาวแป้งเปียกนั่นเองนี่ก็หยิบเขามานะครับกาวแป้งเปียกเอาก้อนพอประมาณนะครับพอที่จะปั้นเป็นก้อนกลมๆได้แล้วเราก็จุ่มมันเข้าไปในกระบะผงถ่านนะครับ แล้วค่อยๆปั้นนะครับแบบนี้มันก็จะค่อยๆกลมขึ้นกลมขึ้นกลมขึ้นมันก็จะได้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ เอ้า ทีนี้เป็นตาเด็กๆทำบ้างแล้วเอาเด็กๆเข้าแถวเข้าแถวหลังพี่เดียวทุกคน ไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวมันจะปั้นยาก แล้วค่อยๆทำค่อยๆปั้นมันเป็นก้อนพยายามอัดผงถ่านให้มันแน่นๆนะครับก้อนมันจะได้แน่นๆความแน่นของมันอยู่ที่ผงถ่านมันอัดลงไปเยอะๆเอาละครับตอนนี้ปล่อยให้น้องๆนะครับเขาสนุกกับการปั้นผงถ่านกันไปก่อนนะครับแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผงถ่านจะต้องไปปรากฏตัวในกิจกรรมในช่วงคิดนอกกล่องครับไปเจอกันเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
น้องๆครับ วันนี้เราได้ฝึกฝนกระบวนการคิด โดยเริ่มจากการสังเกตไส้ดินสอ แล้วเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าไส้ดินสอทำมาจากอะไร จากนั้นพี่แปลนกับน้องเดียวก็ชวนพวกเราไปเรียนรู้ว่าไส้ดินสอมาจากถ่านคาร์บอน จากนั้นเราจึงไปเรียนรู้เรื่องคุณสมบัติและประโยชน์ของถ่าน จนทำให้พวกเราได้ข้อสรุปว่า ส่วนประกอบหลักๆของถ่านคือธาตุคาร์บอนที่ได้มาจากการเผาไหม้ของพืชหรือเนื้อไม้ โดยถ่านมีคุณสมบัติหลักก็คือใช้เป็นเชื้อเพลิง ดูดซับกลิ่น รวมทั้งสามารถดูดซับพิษได้ และถ่านที่อยู่ในถ่านไฟฉายก็ทำหน้าที่เป็นขั้วบวก ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างดีเลยล่ะครับ